เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมนะครับไปดู การย้ายเซิร์ฟนะครับไปเซิร์ฟอินโดแล้วก็ไปรีวิว ของนะครับผมต่างๆเลยในเซิร์ฟอินโดนะครับว่ามันถูกไหมมันถูกกว่าเซิร์ฟไทยขนาดไหนนะครับผมมันถูกมากๆเลยนะครับตามที่ผมดูรีวิวมาแล้วนะของมันถูกมากๆเลยไปเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่ามันถูกขนาดไหนนะครับผม ก็เราก็มากดที่ด้านขวานะครับผมที่ฟันเฟืองเรามีการบอกไปแล้วนะครับผมแต่คลิปนั้นอาจจะมีการรีวิวการเล่นด้วยนะเราก็มาที่นี่ภาษาไทย กดไปเลยครับผมเป็นอินโดนีเซียนะครับผมมันก็ต้องขึ้นว่าเราจะต้องเนี่ยครับไป restart เกมเพื่อให้การตั้งค่าเสร็จสมบูรณ์เรากดตกลงไปเลยครับผมพอกดตกลงเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราต้อง logout ก่อน logout ไอเนี่ยครับมันจะมี3ขีดข้างล่างนะครับขวาสุด เห็นไหมแล้วเราก็มา login ที่ Google นะครับหรือใครจะ login ที่ Apple ID อะไรก็ได้นะแต่ว่าอย่าใช้ Facebook นะครับผม อื่นๆนะครับเราก็ Apple Google นะครับผมกดไปเลย กดไปแล้วนะครับผมเราก็จะ ทำการนั่นแหละใส่รหัสนะครับผมใครมีรหัสอะไรก็อันนั้นไปนะครับเดี๋ยวนี้ของผมขอ เดี๋ยวขอเซ็นเซอร์ไว้นะครับผมถ้ามันมีรหัสผ่านนะ โอเคผมก็ เคยแบบเข้าไปรีวิวมารอบที่แล้วแล้วนะครับผมแต่ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะ เดี๋ยวเราก็กดเริ่มเกมเลยนะครับผม กดไปเลย ผมได้เล่นไปแล้วครับผม1ตารอบที่รีวิวนั่นแหละครับผมเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ประมาณ 12,000 วิวนะครับผมก็ใครที่อยากไปดูการเล่น 33 คิวก็เข้าไปดูได้นะครับผมเราก็จะตั้งชื่อกันเลยนะครับอันนี้คือผมไปเล่นมาแล้ว1ตานะครับมันเลยต่อให้นะเข้าใจไหมถ้าเพื่อนๆทุกคนที่ยังไม่เคยเข้าอ่ะมันก็จะ ให้ไปเล่นก่อน1ตาแล้วพอจบตาปุ๊บมันก็จะให้มาตั้งชื่อนะครับผมผมก็จะตั้งชื่อไปเลยครับผม ว่า ชื่อว่าอะไรเดียSMOK แล้วก็ Thailand อ้าวชื่อมันตันได้แค่4ตัวเหรอ อ๋อหรือมันห้ามเว้นว่างวะ THAILAND Thailand ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมใส่วงเล็บด้วย <coughs> ไม่ได้นะครับผม THAILAN เอาเป็นหมอก Thailand นะกันครับผมผมก็กดยืนยันไปเลยนะครับปัง เราก็จะมันก็จะมีขึ้นมาอะไรก็ถ้าเพื่อนๆอ่านก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับก็กดออกก็ได้เลยครับผม มันก็จะมาหน้านี้นะครับผมเด็กใหม่เด็กของรางวัลอะไรเนี่ยครับแล้วก็มันจะมีตัวละครให้รับ เราก็ต้องใช้ตัวละครก่อนนะครับผม เนี่ยครับ มันก็จะ มีตัวละครฟรีมานะครับนั่นแหละตามเซิร์ฟของเหมือนของเราเลย โอ้เฮ้ย9 บาทนะครับทำไมมันถูกจังอะถูกกว่าของไทยอีกนะลบ 98% เฮ้ยดูดิ จริงๆนะเนี่ย อุ้ยของไทยไม่ถึงนะครับลบ 98% แค่9 บาทเองอ่ะอันนี้คือเซิร์ฟนอกนะ งงมากเลยนะเนี่ย เอ้ยเซิร์ฟอินโดนะครับผมเดี๋ยวเราเพื่อนเพื่อนเพื่อนแบบยังไม่รู้ใช่ไหมว่าอยู่เซิร์ฟอินโดนะครับผม เราก็มาทางขวา เราไม่ได้มาทางขวาเรามาดูทาง rank นะครับ บัญชี เวล12 rank ไม่ได้นะครับนั่นแหละ ต้องเวล8นะครับถึงจะดู rank ได้นะนี่คือเซิร์ฟอินโดนะเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนมาดูร้านค้านะครับผม
Tá sentindo a energia?
เนี่ยมีขายกล่องศพ300ด้วยนะครับดูดิ ของไทยไม่มีนะ300มีขายร่ม300กระเป๋า150ดูดิดูได้เลยครับไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะมันมาเซิร์ฟอินโดแล้วนะครับผม
Tá sentindo a energia?
โอ้โห เรามาดูของใหม่กันดีกว่า เนี่ย ของไทยเนี่ยถึงหมดไปแล้วนะมีให้ซื้อของไทยไม่มีนะครับใครจะหาว่ามีนะดูได้นะครับว่านี่คือไม่ใช่เซิร์ฟไทยแล้วนะแพนกวินกระเป๋า ของไทยไม่มีให้ซื้อนะครับของอินโดนี่คือแบบ เขาเรียกว่ามันขายแบบเป็นเพชรเลยเท่าไหร่ก็เท่าไหร่เลยครับไม่มีส่งไม่มีสุ่มนะครับสุ่มจะน้อยมากเลยดูดิเนี่ยครับ ชุดโอ้โหแบบ 1,000 เพชร 1,000 เพชร 1,200 แบบช่วงแบบกำลังดีนะครับแบบ ไม่ถูกแล้วก็ไม่แพงไปนะครับผมถ้าไทยก็หมดเยอะ กว่า 1,200 แน่นอน
Work hard, play hard.
เนี่ยดูอ โลก
Tá sentindo?
I am the fists of the law.
เนี่ยเค เอาใจนี่หว่าไอสัตว์
Top goal scorer.
ดูดิ
At your
ลูเกียต้า มันมีขายหมดเลยนะ
Who's coming to my concert?
ไม่มีแบบไม่มีแบบเป็นช่วงเวลาเหมือนของประเทศไทยนะครับ เราก็มาดูแฟชั่นกันดีกว่าผมอาจจะดูแบบไม่ละเอียดนะครับข้ามๆนะครับเฮ้ยทำไมในรูปมันสีน้ำเงินแล้วทำไมนี้มันสีนี้วะอ๋อมันเปลี่ยนสีได้ เพิ่งรู้นะเนี่ยแล้วมันมีเวลให้ด้วยเหรอมันแล้วแต่เราจะใส่ใช่ไหม โอ้ยอุ้ยมันมีเวล1เวล2เวล3ด้วยนะครับของเซิร์ฟอินโดนะ ก็ใครที่ดูไม่ทันก็ไปทำตามที่พี่บอกมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับมันไม่ยากเลย หมวกทำไมไม่มีเวล1มั้งวะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย งง ทรงผมอะไรของเขาของไทยไม่มีเด้อดูเดี๋ยวหลายทรงของไทยก็ไม่มีนะครับผมไม่ใช่ว่าไทยมีนะ นี่ก็เท่ว่ะ คอลเลกชัน คู่หูก็อุ้ยเขามีและคูณขายนะครับ มีและคูณขายด้วยของอินโดอ่ะของเราไม่มีนะครับ เยสไม่น่าเชื่อนะเนี่ยโหคือแบบ อันนี้คือของแบบร้านค้าทั่วไปนะครับเดี๋ยวผมกดของฟรีก่อน
Tá sentindo?
เป็นไงอ้าว มีคริสตัลนะครับมีตัวตลกด้วยนะครับต่อไปน่าจะเป็นตัวตลกนะของไทยนะ เพราะว่าอินโดมันยังไม่เข้านะตัวนี้นะหรือว่าเข้าไปแล้วผมไม่แน่ใจนะถ้าใครรู้คอมเมนต์หน่อยนะครับว่ามันเข้าไหม หุยบาสเกตบอล ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเข้าไหม ตัวนี้ อ๋อตัวนี้เหมือนไอตัวนั้นเลยว่ะตัวไหนไม่รู้ตัวนั้น ก็อุ้ยมีนี้ มีอะไรเนี่ยผ้าบัฟด้วย HK มีขายอย่างนี้เลยนะครับผม อ้าวไอพวกนี้ก็อ๋อสุ่มเอาของทรชนอ๋อเซิร์ฟอินโดนะครับน่าจะเป็นพวกที่แบบว่า X กันนะครับแบบอะไรมา X กับ Free Fire น่าจะเป็นสุ่มนะครับแต่ถ้าพวกนี้น่าจะไม่สุ่ม เราก็ดูทางด้านร้านค้าทั่วไปเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูทางด้าน Lucky Royale กันบ้างนะครับผม อ้าว Lucky Royale นี่คือแบบมีของผู้ชายแล้วนะของไทยยังเป็นของผู้หญิงอยู่ หรือว่ามันเอามาสับกันก็ไม่รู้นะครับว่าของไทยอาจจะมาช้ากว่าอะไรเงี้ยครับหรือไม่ก็ จริงแหละ เป็นชุดผู้ชายนะต่อไปนะโทษ ของไทยนี่เตรียมเลยนะว่าเป็นตัวชุดนี้แน่นอนโกอ๋อของเขานี่คือตั้งแต่ล่างไล่ขึ้นมาบนนะ เฮ้ยชุดกระต่ายมันกลับมาอีกแล้วนะปกติมันก็เคยเข้าแล้วนะในเซิร์ฟไทยนะใช่ไหมคล้ายๆว่าเคยแล้วแหละ เดี๋ยวไทยเตรียมเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตู้อีโวนะก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรนะ มีชุดแล้วก็กระต่ายนี่แหละเหมือนเดิม ตู้ diamond นะครับผมคำแนะนำมันมีคำแนะนำโทเก้นด้วย เอาเป็นว่าเราไม่ดูแล้วกัน อ๋อนี่ชุดเดียวกับเรานี่หว่าแต่ไม่รู้ว่าของเราหมดหรือยังนะ เรามาดูส่วนด้านปืนบ้างอ๋อของเขายังมีดากอนอฟอยู่เลยนะ แต่ของเราหมดไปแล้วนะครับผม แล้วทำไม damage มันบวกอย่างเงี้ยเนี่ยอ๋อ ก็ต่อไปก็เป็นตัวละคร เฮ้ย ก็โหอยากจะใช้แบบ300สุ่มอย่างเลยอะ แต่มันต้องใช้เท่าไหร่อะ9เพชรผมไม่มีเพชรนะครับช่างมันช่างมัน อ่ะตอนนี้เรามาดู Lucky Royale แล้วนะครับผมแล้วเราต่อไปเราก็จะมาดูตัวละครเดี๋ยวเราไล่ลงมาเลย ตัวละครของเซิร์ฟอินโดนะครับก็
Who do you need to prank?
ตัวเดียวกับเรานะครับเฮ้ยมีโคโน่มา แล้ว
You and me, we're a team.
นี่นะครับโคโน่ เฮดเค อ๋อตัวของโคโน่นี่เอง ที่มันเป็น skill วันนี้นะครับผม ก็ตัวเล็กมากเลยนะครับ skill โคโน่นะครับผมสร้างสนามนะครับพลังที่สามารถป้องกันความเสียหาย600จากศัตรูนะครับผมคนที่อยู่ข้างในสามารถยิงศัตรูที่อยู่ข้างนอกได้ในขณะที่ก็นั่นแหละครับผมตามที่ทุกแบบหลายๆช่องรีวิวกันนะครับตัวละครใหม่เนี่ย โอ้คือแบบ600เลยนะ600นี่คือแบบยิงกว่าจะตายนี่นานมากเลยนะครับผม600ก็ลองคิดดูเหมือนเราเอาลูกกระสุนปืนเนี่ยไปยิงคน600อ่ะ3ตัวนะครับคนนึงมี damage 200ใช่ไหม แต่โดนี่คือ600คือเหมือนยิง3คนเลยนะ
Don't trust miracles.
แค่เกาะอันนี้นะถ้าคนแบบอยู่ข้าง ในนะ
Trust me.
แล้วมีไอวอลอีกทีนึง คือแบบโหไอวอลคือช่วยอีกเท่าไหร่คิดดูคือแบบ
To be the best, you need the best.
เนี่ยเหมือนจะ โกงมากเลยนะครับผมตัวละครเนี่ย ของไทยยังไม่เข้านะครับแต่ใกล้ละอีกประมาณ 2-3 วันนะครับผมหลังจากที่คลิปนี้ลงนะ ก็ ไม่น่าจะมีตัวอะไรแล้วนอกจากโรโดนะครับผม แล้ว ของ
You and me, we're a team.
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเซิร์ฟอินโดขายเท่าไหร่นะ
Tá sentindo a energia?
อ้าวมันยังไม่มาขายอ่ะ ยั
Tá sentindo a energia?
งไม่มีนะครับยังไม่มี มาแค่ตัวละครนะครับผม
Tá sentindo a energia?
เนี่ยมาแค่ตัวละครนะ แต่โดยัง ไม่ มา
Who's coming to my concert?
โดก็ไม่น่าแพงนะครับเซิร์ฟอินโด
Tá sentindo a energia?
นะ ถ้าใครอยากมาลองฝึกเล่นมาลองฝึกอะไรใหม่ๆก่อนก็มาได้นะครับผม เราก็มาดูห้องแต่งตัวกันหลักก่อนละกัน เฮ้ยมีกล่องนี่หว่าผมได้มาเมื่อกี้เปิดก่อน เฮ้ยลูกซองอะไรเนี่ยของไทยมีป่าวะ เราใช้ทันทีเลย ก็ทุกอย่างเหมือนของไทยเลยนะหน้าล็อบบี้นะครับผมไม่ใช่หน้าล็อบบี้หน้าแต่งตัวเนี่ย เราไปดูคู่หูกันดีกว่า ที่อินโดมีก็คือเนี่ยล็อกเก็ตแต่ของไทยไม่มีนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่มีนะ งงเหมือนกันแหละ อันนี้ก็ช่างมันนะครับรายละเอียดมันเรามาดูคอลเลกชันกันต่อ ท่าอันนี้ท่าอะไร Booyah อ้าว โอเคเดี๋ยวเรามาดูท่ามีท่าอะไรใหม่ๆไหม ไม่มีนะครับ จากที่ดูแล้วก็ คล้ายๆของไทยเลยท่าเต้นมีปักธง ปักธงไปหนึ่งทีนะครับ จังหวะนี้ก็อุ้ยนี่มีท่าโด สองท่าแล้วก็ ชอ กระเป๋า กล่องดวงใจเดดบอร์ดมีเหมือนกันแล้วกัน เมื่อกี้เราดูอะไรนะคอลเลกชันใช่ไหมครับผม เดี๋ยวเรามาดูคลังอาวุธนะครับผม ก็เหมือนกันนะคลังอาวุธนะครับผม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไอวอลเหมือนกันแล้วที่เราจะมาดูนะครับผม ก็คือตรงนี้นะครับผมเราเข้ามาที่ร้านค้านี่คือไฮไลท์เลย
Tá sentindo a energia?
เรามาดูที่อาวุธ นี่นะครับเรามาดูที่กล่องสุ่มปืนกันนะ ดูดิครับกล่องละ35 บาท อ้าวอันนี้กล่องละ25 บาทใช่ไหมมันถูกอย่างวะอันนี้60เดี๋ยวเรามาดูเปอร์เซ็นต์ drop กันนะครับผม1 2 97% red dot บัตรทดลองอ๋อ 97% เฮ้ย คือแบบว่า ของเขากับของเรานี่คือแบบโลโก้ปืนอะไรนี่มันคนละแบบกันเลยนะครับ ไม่ค่อยเหมือนของไทยเลยนะเหมือนแบบก็คงเป็นเอกลักษณ์บ้านใครบ้านมันอะเนาะดูดิ ก็ราคามันไม่ค่อยต่างกันนะครับตรงเนี้ย อ๋อนี่คือปืนใหม่นะครับมันก็จะมาหน้าใหม่ บวกระยะบวก magazine เนาะเหมือนของเราเลย ดูอัตราการ drop ดีกว่านี่ครับตรง เครื่องหมายอะไรตรงนี้นะครับ 2% เฮ้ยถือว่าเยอะนะ ซื้อมา100 กล่องนี่คือออกอ่ะก็ประมาณ 2% แต่บางทีมันไม่ถึง100หรอกครับมันก็ออกแล้ว เนี่ยเพื่อนๆดูดิเนี่ย ไอวอลนะครับไอวอลมันเปิดขายเลยนะ300เพชร300เพชร300เพชรเนี่ย150เพชรอันนี้คืออะไรวะ อ๋อระเบิดก็นึกว่าไอวอล ดูดิเพื่อน150เพชร150เพชรคือแบบ เซิร์ฟอินโดนี่แบบ กูจะไม่อยากจะพูดเยอะแบบ คือมึงมีตังค์แค่1,000คือแบบมึงเทพได้เลยนะแบบปืน skin ปืนดีๆ skin ice wall รถอะไรเงี้ยแล้วมึงยิงโหดอ่ะเฮ้ยระเบิดโคตรเท่เลยว่ะลูกเนี่ย เชดของไทยมีป่าวะ เฮ้ยไอวอลแบบถูกมากเลยนะ150ถ้าของไทยนี่โหสุ่มกันหมดทีเป็นพันเพชร1,000-2,000เพชรนะบางทีอะ เฮ้ย โอ้โหอันนี้ก็เท่นะครับผมอยากได้เหมือนกัน ระเบิดมันเท่ดี โอ้ระเบิดจิ๊กซอว์ระเบิด เฮ้ยไม่น่าเชื่อนะครับผมมันเปิดขายอย่างนี้เลยนะของไทยมันไม่ถ้าของไทยแบบ GM ไม่น่าเงินนะโอ้ยล้อเล่นนะครับผมล้อเล่นนะครับ GM อนาคตเราอาจจะได้ร่วมงานกับ GM เราจะไม่บ่นเยอะนะครับ ฮ่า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  ดูเด็กเขาขายเป็นชุดนะครับ ก็ผมไม่รู้จะดูอะไรแล้วตอนนี้ครับผมอาจจะดูไม่หมดนะผมไม่แน่ใจว่าผมดูหมดหรือเปล่านะครับผมก็ มันแบบน่าจะประมาณนี้นะครับผม กล่องสุ่มเหมือนกันก็มีกล่องสุ่มราคาเท่ากัน ก็เฮ้ยมีรถด้วยว่ะเฮ้ยมี skin รถขายด้วยเพื่อนๆเฮ้ยของเขามีไฟด้วยนะแต่ของเราไม่มีไฟว่ะ หรือว่ามีวะ ดูดิเนี่ยมีไฟส่องด้วย โอ้มีท่าเต้น มีท่าเต้นขายหมดเลยนะของเซิร์ฟอินโดนะครับ
Tá sentindo a energia?
เอาละครับผมก็สรุปได้เลยครับหลักๆก็ตัวละคร แล้วก็ชุดแบบชุดตัวละครนะครับแล้วก็ ice wall อะไรอย่างเงี้ยครับมันสามารถซื้อได้ด้วยเพชรเลยนะ ซื้อแบบ ตูมเดียวได้มาเป็นของเราเลยนะครับไม่เหมือนเซิร์ฟไทยนะที่ต้องแบบว่า มาสุ่มนะครับหมด 2-3,000 เพชรอะไรเงี้ยกว่าจะได้เสี่ยงดวง อันนี้คือได้เลยนะครับผมอย่างชุดก็ไม่ต้องมาสุ่มนะครับ จำกัดเพชรเท่าไหร่ก็เท่าไหร่เท่านั้นเลยคนซื้อก็ซื้อเลย แต่แบบ ของเรามันอาจจะเฮ้ย top up อะไรเนี่ย อ๋อมันคืออะไรอะเติมเงินปุ๊บได้ฟรีเหรอตัวเนี้ยเอ้ยอินโดแบบโคตรดีอะ โคตรงงเลยนะเนี่ย เติมเงินเท่าไหร่อ่ะของเดือนสัปดาห์นี้ โอ้ เอาละครับผม ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมมารีวิวอะไรในเซิร์ฟอินโดก็คอมเมนต์บอกใต้คอมเมนต์ YouTube ของผมด้วยนะครับผมก็ หมดแล้วนะครับวันนี้ไม่มีอะไรละหรือผมอาจจะขาดตกบกพร่องก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่องหมอเคนะครับผมรับรองว่าอีกหน่อยนะครับผมจะเป็นช่องที่อัปเดตข่าวสารก่อนใครในประเทศไทยแน่นอนครับผม ไปแล้วครับผมบ๊ายบายเจอกันนะครับจุ๊บๆรักคนติดตามเด้อ
Ain't no fun and easy. I'll follow you, I'll follow, I'll follow you, I'll follow.